ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Candlelit Workshop ค่ะ วันนี้เมย์จะชวนเพื่อนๆมาทำเทียนหอม ในรูปแบบของสตรอเบอรี่และราสเบอรี่ top ด้วยแจมค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญอุปกรณ์ก็น้อยมากเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำเทียนวันนี้ก็จะมีเป็นแก้วค่ะ แล้วก็เทียนเจลนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้ไม้ค่ะ ไขถั่วเหลืองหรือ soy wax นะคะเพื่อนๆ สีแบบเกรดสีแดงเข้มนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้ำหอมระเหยค่ะ วันนี้เมย์จะใช้เป็นกลิ่นสับปะรดกับกลิ่นกาแฟ สีน้ำสีขาวค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการต้มเทียนก่อนเลยนะคะ ใส่ไขถั่วเหลืองเข้าไปให้เต็มบีกเกอร์ได้เลยค่ะเพื่อนๆ พอเราใส่ไขถั่วเหลืองเต็มบีกเกอร์แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆรอจนเขาละลายนะคะ ให้เป็นสีเหลืองทองอร่ามเหมือนที่เราเคยสอนไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาวัดอุณหภูมิเพื่อที่จะใส่น้ำหอมระเหยนะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับใส่ตัวน้ำหอมระเหยจะอยู่ที่ 65 องศาเซลเซียสนะคะ ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆรอได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อุณหภูมินะคะ ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวใส่สีลงไปก่อน วันนี้เราจะทำเป็นสีขาวนะคะ คล้ายโยเกิร์ต พอเพื่อนๆผสมเข้ากันดีแล้วก็เอาน้ำหอมระเหยกลิ่นกาแฟมาหยดลงประมาณ 15-16 หยดหรือ 17 18 19 แล้วก็คนๆไปค่ะเพื่อนๆ พอเพื่อนๆคนเสร็จแล้วนะคะ ผสมให้เข้ากันดีแล้ว เราก็มาเตรียมแก้วค่ะ ติดไส้ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ติดกับกาวร้อนหรือว่าจะเป็นสติกเกอร์ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ทริคที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปในแว็กนะคะ เมย์แนะนำให้เพื่อนๆวอร์มแก้วก่อน เพราะอุณหภูมิตัวแว็กซ์นะคะ ไขถั่วเหลืองที่เราละลายมันค่อนข้างร้อนและตัวแก้วจะเย็นค่ะ พอเราเทเข้าไปแล้วมันจะเป็นฝ้าอยู่ข้างใน เมย์แนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นตัวไดร์นะคะ หรือว่าที่เป่าลมร้อนเป่าก่อน แล้วก็ค่อยเทแว็กลงไป เนื้อเทียนจะสวยมากค่ะ ขั้นตอนการทำสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใช้เป็นไขถั่วเหลืองผสมกับพาราฟินอย่างที่เมย์เคยสอนไปในคลิปที่แล้วนะคะนำมาหยอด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 ลงไปค่ะเพื่อนๆจนเต็มนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราเทไม่ไหวแล้วให้ใช้ช้อนนะคะ ปิดตบท้ายเพื่อที่จะให้สตรอเบอรี่ดูเต็มนะคะ ไม่งั้นมันจะเละ พอสตรอเบอรี่แห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแกะออกจากแม่พิมพ์ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ทยอยแกะออกนะคะ ดึงตัวแม่พิมพ์ให้ขยายออกก่อนให้เขา รู้สึกว่าสามารถเอาออกได้ แล้วก็ค่อยๆดันตรงปลายออกนะคะ เพื่อนๆ ไม่นั้นเขาจะแตกได้ พอเราแกะเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ภาชนะสำรองไว้เพื่อที่เราจะหยิบมาใช้งานได้ง่ายมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมย์จะทำแยมโดยการใช้เจลแว็กซ์แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เทลงไปละลายนะคะ บนหม้อต้มแบบเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ ทำไม่ยาก ใส่สีแดงนะคะ เป็นสีน้ำหยดไปประมาณ 4-5 หยดค่ะ ระหว่างเรารอสีของแยมให้ละลายเข้ากันดีนะคะ เราก็มา top สตรอเบอรี่ราสเบอรี่ลงในตัวไขถั่วเหลืองที่เราเทไว้ใส่แก้วก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆทยอยวางไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ให้มันออกมาแบบไม่มีพื้นที่ว่างเท่าไหร่อะค่ะ มันจะออกมาสวยมาก เพื่อนๆค่อยๆยัดลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เมย์ใส่ตัวสตรอเบอรี่ครบทั้ง 3 แก้วแล้วนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นตัวแยมที่เราผสมสีไว้ก่อนหน้านี้ top ลงไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะเพื่อนๆเขาจะได้ไม่เกิดฟอง เทลงไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราราดแยมบนสตรอเบอรี่ของเราเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดไส้เทียนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเทียนสตรอเบอรี่ราสเบอรี่แยมสุดน่ารักพร้อมให้คุณเอากลับไปใช้งานหรือมอบเป็นของขวัญให้คนพิเศษได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลาสและไอเดียทำเทียนใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณที่ร่วมทำเทียนด้วยกันนะคะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย